อืมตัดหญ้าฟรีไหมครับตัดหญ้าฟรีไหมครับ นี่แน่เอาไปฟ้าดาบผ่าขึ้น สายฟ้าเปียๆไม่น่าผ่าเลย ผ่าแล้วดูง่อยไป โอเค เล่นกันดีกว่า ต้อง login อีกแล้วเหรอ เอาเป็นว่าเราแบบ login เปื่อยๆแล้วกัน โอเค งั้น ผมไป login สักแป๊บนึงแล้วกันนะครับ โอเค ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว มาตั้งชื่อกัน ก็คือชื่อช่องเราเนี่ยแหละ อ้าว ห้าตัวเหรอ อืม อย่าจกแล้วกัน ที่ไม่ได้ใช้ชื่อนี้นานแล้วนะ อาจจะ อ่าได้ได้ นะลุยลุยลุย เกมน่าจะมีแต่งตัวปะดูจากทรงแล้ว เป็นแนวหุ่นยนต์นะ หุ่นยนต์หูแมว เออ เข้าใจคิด คือหุ่นยนต์มันมีหูแมวมันก็มีเนาะ แต่อันนี้แบบเด่นๆเลย โหลดนานใช้ได้อยู่นะ หรือว่าเขาแจกของให้แบบหุ่นยนต์หมื่นตัวเลยโหลดนาน เฮ้ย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 อะไร อะไรเนี่ย เกมอะไรวะเนี่ย ทำไมมันกระตุกขนาดนี้อะครับ ชุดสวยๆมีเยอะมากเท่าที่รู้ตอนนี้ โอ้แต่สภาพเราแม่งง่อยมาก อือหือ จะเล่นได้เหรอครับเนี่ย แค่ดูก็รู้แล้วว่าแม่งค้างค้าง โอ้โหโอ้โหตายตายตาย ต้องไปที่ตั้งค่าด่วนครับไม่งั้นเราตายแน่ เฮ้ย เฮ้ย ตั้งค่าครับ นี่ตั้งค่าในโทรศัพท์ คุณภาพนี่คือต่ำสุดแล้วนะ นี่มานี่มานี่ โอ้โหโอ้โห ค้างแบบเกมระเบิดอะครับ หนักกว่าอีกนะเนี่ยกดไปที่โลกันเผื่อมันจะหาย ดูดูกราฟิกพื้นหลังข้างล่างเลยครับมันหนักมากอะ ไม่กระตุกกระแปะ อ่า อัพเวลอัพอัพไป อืม แต่งตัวอย่าแต่งตัวแบบไม่เล่นได้ไหมแต่งตัว เฮ้ยแม่ชี ไปเลยแม่ชีผจญภัย ประเด็นคือเรากดเล่นตอนไหนก็ไม่รู้ด้วยไง ผมอยากเล่นนะครับ มากดรับก่อน อ่าไปเลย อยากเล่นอยากเล่น เออกดออโต้ให้มันเดินเองเนี่ยโห ขานจัดจัดเอาให้มันระเบิดไปเลย เออถ้าเล่นมันทันทีมันอาจจะไม่กระตุกก็ได้เออนี่ไง เออโอ้โหฮอหลักนี่กระตุกกระตุกตอนเล่นอาจจะไม่กระตุกก็ได้นี่เออผมว่าไม่กระตุกแล้วอย่างเงี้ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ไฟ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 เนี่ย เออไปเลยไปเลยตัวเดียวเอาน้ำโชค อ๋อวันมอน แล้วก็ดูเขาตบกัน โอเคโอเคเอ้ยอย่างงี้ไม่ยากไม่ยาก แต่ตัวเราเป็นตัวโล่อะ เป็นกัปตันอเมริกาเอ้ยมี skill เปิดโล่ด้วย แต่ชุดกับผมไม่ไหวจริงๆเราแต่งตัวก่อนเลย เป็นเกมแนว one position นะ แต่กองทัพอะไรอย่างงี้ ให้ทหารให้ทีมของเราไปสู้แต่อันดับแรกคือเราแต่งตัวก่อน รับไม่ได้รับไม่ได้จริง ใส่ยังไงอะ ตามนี่ รีเควสสำเร็จด้วย เอาให้เพชรมา ร้านค้าอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะ นี่รีคัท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  อ้าว แล้วตุ่มไหม ไม่มี มันก็มีแต่งตัวปกติเนาะเกมนี้แต่งตัวแน่นอนนะดูจาก เฮ้ย อ๋อ มีตัวละครใหม่มา แม่ชีแบบโอ้สุดท้ายจะผมมาตัวนี้แล้วกัน ผมไม่ชอบแม่ชี ว่าฉันไม่ใช่แม่ชี แต่งตัวให้แต่งตัวให้ อ่าอาวุธไป เออ พอพอกดเริ่มด่านเลย มีฮีโร่สองคนละ อันนี้ใช่ไหมด่าน เดินไปไหนละอ้าว เดินเลย นี่นี่เดินเอเวนเจอร์เนี่ย เออ เราจะเล่นยาวๆเลย เราจะไม่ไปแต่งตัวแล้ว เพราะมันแต่งไม่ได้ ฮอหลักนี่มันกราฟิกหนักเกินนะ นี่มาตัวนี้ นี่ก็คือแทงหน้าเลยอะ คือเขาให้ ทำให้เราก็ยืนอยู่ข้างหลังเนี่ย เออ เออ โหดไป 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 เออ เปิดโลกดิครับแทง เออ เดี๋ยวก็ตายหรอก แม่ชีนี่ไม่สู้เลย มีชุดให้ด้วย ยังไม่แต่ง จะได้ผมอะ บอกผมหน่อยได้ไหม ผมขึ้นได้แล้วมั้ง เป็นแม่ชีมานานแล้ว โอ้โห โหลดนานอยู่นะ เกมมันน่าสนใจอยู่นะ แค่เพื่อนผมอาจจะไม่เหมาะ วันนี้ได้ผมเว้ย อืม นี่มาตรงกลาง เออ จำไม่ไว้ตอนนั้น ให้แทงเราเดินเดินไปแทงเลย เออ เออ แทง เฮ้ย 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 ตกใจ นึกว่าจะหลุดมาแล้ว อ่า เรียบร้อย ถล่มสลามไป มันก็แค่เยลลี่สี่เหลี่ยม เออ เฮ้ย โห เวทไฟโคตรแรง แต่รู้สึกเหมือนจะเป็นเวทหมู่ด้วยปะ เออ พันดานครับ อันนี้คือตัวละครใหม่ปะ ฟรีฮีโร่ชัดเลย ฟรีฮีโร่ อืม หรือถ้าต่างร้อนได้วะมันก็หนุกดีนะ เออใช้ได้อยู่ถ้ามันไม่กระตุก อันนี้แบบเคลื่อนมันรับไม่ไหวอะความรู้สึกเหมือนตอนเล่นยูกิอะอุ้ย น้องตัวน่ารักมากฟรีฮีโร่ด้วย โหลดโหลดโหลดตัวนี้เขาจะเป็นตัวอะไรอะผมไม่รู้เลย โอ้แทงอย่างนี้แทงแทงแน่นอน นี้แทงสองฝั่งเลยอ่า แล้วก็ให้จอมเวทเข้าเข้าไปยิง เออแจ๋ว อืมคือ โอ้โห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 พอวันเวทสมพลังมาก จุดที่แบบแสนจ้าปากปาก เออ ปึ๊บเอาละครับตัวแทงเราสองคนครับไปล้วงเออล้วงมันล้วงมันเดียมมา แม่ชีเราจะตายเดียวเลย นี่รู้สึกเหมือนจะเป็นจอมจอมเวทเพิ่มปะ รู้สึกเกมนี้มีแค่จอมเวท เมื่อกี้อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะแต่ยังไม่เห็นไง เอาละครับอย่างนี้มีตัวละครผู้หญิงมามันก็จะเป็นจอมเวทรูปรูปเมียน้อยและอีกตัวหนึ่ง คือจะไม่มีใครสนใจ นี่น้องน่ารักต้องปกป้องน้องนะฮะ เออเราก็ต้องแบบนี่เลย มุมนี้มุมนี้เออมุมนี้ น้องอยู่ตรงนี้ นี่ก็แบบคือเข้าไปกันเลย คือเข้าไปยิงใกล้ๆเลยแบบกันน้องตาย ลุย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  อืม อือหือโอ้โหโอ้โหโอ้โห แทงแตกหนึ่งแทงแตกไปแล้วหนึ่งครับ โอ้โหจอมเวทจอมเวทโอ้โหตั้มตั้มตั้ม น้องรู้สึกเหมือนจะเป็นเรียกไฟนะหมู่ไฟออกมาโจมตีปักปัก นี่โอ้โหเป็นไงตีกระจายนี่รถไฟเท่ๆเฮ้ยเป็นไงน้องน้องสู้เขาน้องสู้เขาเออโหดมันโหดมันนี่ นี่ตัวเดียวยิงแม่นสามลูกเลย เออ เกมมันคล้ายๆ Auto Chess นะแต่ Auto Chess นี่คือต้องซื้อแล้ววางตัวใช่ไหมแต่นี้คือแบบ สุ่มตัวมาแล้วก็มาวางจัดทีมที่มี stat ต่างๆมากขึ้นแต่ที่เห็นมุมซ้ายบนเมื่อกี้นะ ก็คือที่ผมเห็นนะคือมันจะมี stat โจมตีป้องกันโล่อะไรอย่างงี้โอเค ขำๆพอขำๆแล้วกันเกมนี้ เจอใหม่คลิปหน้าครับไม่ไหวแล้วเดี๋ยวขึ้นระเบิดเริ่มร้อนแล้วจับไปเนี่ยมือไหม้เลย บ๊ายบายครับ